เสียงเคาะไมค์เบาๆดังสะท้อนทั่วห้องประชุมใหญ่ของสหประชาชาติในเจนีวา ไฟสว่างนวลทั่วเวที แต่บรรยากาศกลับหนาวเยือก ผู้แทนจากหลากหลายประเทศนั่งเรียงรายอย่างสง่างามเสียงกระซิบดังแผ่วราวกับลมหายใจของโลกทั้งใบหยุดนิ่ง หญิงไทยในชุดสูทสีน้ำเงินเข้มยืนขึ้นเธอชื่ออัญญา ดวงตาคมกริบสะท้อนแสงไฟเหนือศีรษะ เธอสูดลมหายใจลึกแล้วเอ่ยเสียงชัดก้องไปทั่วห้อง ประเทศไทยขอใช้สิทธิ์ตอบกลับข้อกล่าวหาที่ไร้ความจริงเหล่านั้น เสียงเงียบแน่นิ่งทันทีเหมือนทุกอณูอากาศถูกกลืนหายไป อัญญามองตรงไปยังโต๊ะฝั่งตรงข้ามที่ผู้แทนจากกัมพูชานั่งนิ่งด้วยสีหน้าเรียบเฉย เธอเปิดแฟ้มเอกสารวางบนแท่นไมโครโฟน ภาพถ่ายเหตุการณ์หลักฐานที่ไม่เคยเผยแพร่ปรากฏบนจอขนาดใหญ่ด้านหลัง ท่านทั้งหลายเสียงของเธอเข้มขึ้น นี่คือความจริงที่เราถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมมานานเกินไป เสียงคลิกจากรีโมทดังขึ้นภาพวิดีโอสั้นปรากฏผู้คนในชายแดนไทย กัมพูชาถูกบังคับให้หนีจากหมู่บ้านของตน บางคนร้องไห้บางคนแบกเด็กเล็กข้ามฝั่ง เสียงสะอื้นของเด็กในคลิปสะท้อนก้องทั่วห้องประชุม ผู้แทนจากหลายประเทศเริ่มหันมามองฝั่งกัมพูชาสีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด อัญญายืดหลังตรงสายตาแน่วแน่ ประเทศไทยไม่เคยปฏิเสธการช่วยเหลือผู้ลี้ภัย เธอกล่าว แต่เราจะไม่ยอมให้ใครใช้ความเท็จมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเราอีกต่อไป เสียงคำว่าศักดิ์ศรีดังสะท้อนก้องราวกับแรงสะเทือนจากภายในใจของทุกคนในห้อง ผู้แทนจากกัมพูชาขยับตัวเล็กน้อยเหงื่อไหลซึมที่ขมับ เขาพยายามจะยกไมค์ขึ้นพูดแต่เสียงของอัญญากลับดังขึ้นก่อน ท่านบอกว่าไทยละเมิดสิทธิมนุษยชน เธอพูดช้าแต่หนักแน่น แต่ท่านเคยมองเห็นแววตาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องหนีจากบ้านเพราะความรุนแรงทางการเมืองในประเทศของท่านหรือไม่ เธอหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมา นี่คือคำให้การของเธอ เธออ่านออกเสียงน้ำเสียงสั่นสะท้านแต่มั่นคง ฉันไม่ได้อยากหนี ฉันแค่อยากมีชีวิตอยู่ เสียงในห้องเงียบงันอีกครั้งไม่มีใครขยับไม่มีแม้แต่เสียงไอเบาๆ กล้องจากสื่อทั่วโลกจับภาพใบหน้าอัญญาดวงตาเธอแดงเรื่อ แต่ยังไม่หลั่งน้ำตา ประเทศไทยเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทุกคน เธอพูดต่อ แต่เราจะไม่ยอมให้ใครบิดเบือนความจริงเพื่อประโยชน์ทางการเมือง เธอวางเอกสารลงเสียงกระแทกเบาๆ แต่หนักแน่นดั่งค้อนตัดสิน ทั้งห้องยังคงเงียบ ผู้แทนจากหลายประเทศเริ่มพยักหน้าอย่างช้าๆ แววตาหลายคู่จับจ้องไปที่อัญญาราวกับเพิ่งตระหนักถึงพลังของสตรีผู้นี้ แสงไฟเหนือศีรษะสะท้อนประกายบนกระดุมสูทของเธอ อัญญาเงยหน้ามองรอบห้องเสียงลมหายใจของเธอชัดเจนราวเสียงหัวใจของชาติ แล้วเธอพูดประโยคสุดท้ายก่อนที่ทั้งห้องจะระเบิดเสียงปรบมือ เสียงปรบมือดังก้องทั่วห้องประชุมใหญ่ อัญญายืนนิ่งรับแรงสะเทือนของเสียงที่กระทบใจ น้ำตาเม็ดเล็กไหลรินแต่เธอเช็ดออกอย่างรวดเร็ว ผู้แทนจากหลายประเทศลุกขึ้นยืนบางคนยกมือคารวะบางคนเพียงสบตาเธอด้วยความเคารพ แต่ในแถวหลังสุดชายคนหนึ่งลุกขึ้นช้าๆ เขาสวมสูทสีเทาใบหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตาเย็นชา เขาคือคีรีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงขององค์การ สายตาเขาจับจ้องไปที่จอภาพด้านหลังริมฝีปากขยับเล็กน้อยเหมือนกำลังพึมพำอะไรบางอย่าง อัญญาหันไปมองเธอเห็นเพียงแวบเดียวก่อนภาพในจอเริ่มกระพริบ จู่ๆไฟห้องประชุมก็ดับลงเสียงฮือฮาดังขึ้นทันที เสียงหญิงสาวร้องเบาๆจากมุมหนึ่งของห้อง อัญญาเอื้อมมือจับขอบแท่นพูดใจเต้นแรง กล้องถ่ายทอดสดที่ตั้งอยู่ด้านหน้าเริ่มดับตามทีละตัว ไฟฉุกเฉินสีแดงสว่างวาบทั่วห้อง เสียงประกาศภาษาอังกฤษดังขึ้นจากลำโพง ระบบความปลอดภัยทำงานโปรดอยู่ในที่ของท่าน อัญญามองเห็นเงาคนขยับอยู่ตรงทางเดิน คีรีเดินตรงมาหาเธอมือถือเอกสารบางอย่างแน่น คุณไม่ควรเปิดเผยวิดีโอนั้น เขากล่าวเสียงต่ำ อัญญาขมวดคิ้ว เพราะอะไร เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างสองประเทศ เขาตอบมีคนอื่นอยู่เบื้องหลัง เสียงไฟฟ้ากระชากดังอีกครั้งจอภาพกลับมาสว่าง แต่ภาพที่ปรากฏไม่ใช่วิดีโอที่อัญญาเปิดเมื่อครู่ เป็นภาพใหม่ภาพจากกล้องวงจรปิดในสำนักงานของเธอเอง ภาพเธอกำลังคุยกับชายคนหนึ่งในห้องมืดมืด ชายคนนั้นสวมหมวกปิดหน้าพูดเสียงแผ่ว ข้อมูลที่คุณต้องการอยู่ในแฟ้มนี้ แต่ระวังพวกเขาจับตาดูอยู่ เสียงฮือฮาในห้องประชุมดังขึ้นอีกครั้ง ผู้แทนจากกัมพูชายิ้มมุมปาก อัญญาหน้าเผือด นี่มันเรื่องอะไร เธอถามคีรีน้ำเสียงเริ่มสั่น คีรีมองเธอ ผมไม่แน่ใจว่าใครกำลังควบคุมระบบนี้ แต่พวกเขาอยากให้คุณเงียบ เสียงเคาะโต๊ะจากประธานที่ประชุมดังขึ้น กรุณาระงับเหตุการณ์นี้ทันที แต่ไม่มีใครตอบไฟในห้องยังคงสั่นไหว อัญญาหยิบไมค์ขึ้นอีกครั้งเสียงเธอสั่นแต่หนักแน่น ฉันไม่มีอะไรต้องปิดบังฉันทำเพื่อความจริงเพื่อผู้คนที่ไม่มีเสียง เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้งจากบางส่วนของห้องแต่คราวนี้ไม่พร้อมเพรียง บางคนปรบมือบางคนมองด้วยสายตาสงสัย คีรีกระซิบคุณแน่ใจ หรือว่าใครส่งข้อมูลให้คุณ อัญญาหันมามอง ฉันได้รับจากแหล่งข่าวภายในทำไม เพราะแหล่งข่าวคนนั้นอาจไม่ใช่คนไทย หัวใจของเธอเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ หมายความว่ายังไง หมายความว่า คีรีชะงักมองไปรอบห้อง เขาอาจเป็นเจ้าหน้าที่ต่างชาติที่ต้องการสร้างความปั่นป่วนระหว่างประเทศเรา อัญญากำมือแน่น ฉันจะไม่ยอมให้ใครใช้ฉันเป็นเครื่องมือ เสียงระเบิดเบาๆดังจากมุมหนึ่งของห้องเสียงแก้วแตกกระจาย ผู้คนเริ่มลุกหนีเสียงกรีดร้องดังทั่ว ควันสีขาวลอยขึ้นจากพื้นอัญญาไอน้ำตาไหลจากกลิ่นควัน คีรีคว้าแขนเธอทางนี้ ทั้งคู่วิ่งออกจากประตูหลังเวที เสียงไซเรนดังจากนอกห้อง เมื่อประตูปิดลงข้างหลังพวกเขายืนหอบอยู่ในทางเดินมืด แสงไฟกระพริบเป็นระยะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คีรีพูด มีใครบางคนต้องการลบหลักฐานทั้งหมด อัญญาหยิบแฟ้มจากอกเสื้อ ถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบออกไปก่อนที่พวกเขาจะถึงตัว เสียงฝีเท้าดังมาจากอีกด้านหนึ่งของทางเดิน เธอกับคีรีซ่อนตัวหลังเสาเหล็ก ชายสามคนในชุดดำถือวิทยุเดินผ่านดวงตาแข็งกร้าว พวกมันอยู่ในโซน บี เช็คกล้องให้หมด หนึ่งในนั้นพูด คีรีกระซิบ พวกนั้นไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของ ยู เอ็น แล้วพวกเขาเป็นใคร อาจเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของประเทศใดประเทศหนึ่ง อัญญากัดริมฝีปากเธอรู้ว่าถ้าโดนจับได้ทุกอย่างจะจบลงทันที คีรีดึงเธอให้เดินตามทางแคบด้านข้างไปยังบันไดหนีไฟ เสียงฝีเท้าเริ่มใกล้เข้ามา ทั้งคู่วิ่งลงบันไดชั้นแล้วชั้นเล่า จนถึงชั้นใต้ดินที่เต็มไปด้วยกล่องเอกสารและแสงไฟสลัว เราจะออกไปยังไง อัญญาถาม คีรีเปิดแผนที่ในมือถือ มีทางเชื่อมไปยังที่จอดรถชั้นล่างสุด แต่ต้องผ่านห้องควบคุม เธอพยักหน้าไปกันเถอะ เมื่อเดินเข้าไปในห้องควบคุม พวกเขาเห็นจอมอนิเตอร์หลายสิบจอ บางจอแสดงภาพห้องประชุมที่ตอนนี้ เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย บนจอหนึ่งมีภาพผู้แทนจากกัมพูชากำลังให้สัมภาษณ์ ประเทศไทยต้องชี้แจงการกระทำของผู้แทนเธอ อย่างเป็นทางการเขากล่าวเสียงเข้ม อัญญากำมือแน่น พวกเขากำลังบิดเบือนทุกอย่าง คีรีมองจออีกด้านดูนี่สิ เขาชี้ไปที่ภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์ ภาพชายในหมวกปิดหน้าคนเดียวกับในวิดีโอ ที่ถูกเปิดในห้องประชุม แต่ตอนนี้เขากำลังเดินอยู่ในอาคารเดียวกัน เขายังอยู่ที่นี่ คีรีพูดเบาๆ อัญญาใจเต้นแรง เขาคือใครกันแน่ คีรีหยิบปืนพกออกมา ผมจะไปดูเองคุณอยู่ที่นี่ ไม่ฉันจะไปด้วย เขามองเธอแวบหนึ่งก่อนพยักหน้า ทั้งคู่เดินตามเส้นทางจากกล้องที่แสดงในจอ จนมาถึงประตูเหล็กบานใหญ่ที่มีไฟสีแดงกระพริบ คีรีแนบหูฟังเสียงฝีเท้าดังอยู่ข้างใน เขานับเบาๆ หนึ่งสองสาม แล้วเปิดประตูพรวด ในห้องนั้นมีชายคนหนึ่งยืนหันหลังให้ อย่าขยับ คีรีตะโกน ชายคนนั้นชะงักก่อนค่อยๆหันกลับมา ใบหน้าที่โผล่พ้นเงามืดทำให้อัญญาชะงัก คุณ เธอพูดเสียงเบา ด็อกเตอร์วิทิต ชายคนนั้นยิ้มบางๆ นึกว่าฉันจะหนีจากเรื่องนี้ได้หรือ คีรีตกใจ คุณคือเจ้าหน้าที่ฝ่ายข้อมูลของกระทรวงต่างประเทศ ใช่เขาตอบ และฉันคือคนที่ส่งวิดีโอให้เธอ อัญญาเบิกตากว้าง ทำไมคุณถึงทำแบบนั้น เพราะความจริงที่เธอเห็นไม่ใช่ทั้งหมด เขาหยิบแฟ้มอีกชุดหนึ่งออกมาจากกระเป๋า นี่คือหลักฐานจริงวิดีโอ ที่เธอมีถูกตัดต่อมันถูกสร้างขึ้นเพื่อผลักดันให้เกิดความแตกแยกระหว่างประเทศ อัญญายืนนิ่งโลกทั้งใบหมุนช้าๆ หมายความว่าฉันถูกหลอก วิทิตพยักหน้า พวกเขาใช้เธอเป็นเสียงเพื่อให้ความเท็จดูน่าเชื่อถือ คีรียกปืนขึ้นเล็กน้อย ใครอยู่เบื้องหลัง วิทิตยิ้มเศร้า ฉันไม่รู้ชื่อพวกเขา แต่พวกเขามีอำนาจพอจะปิดปากคนได้ทั่วโลก เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดจากที่ไกลออกไป ทั้งสามหันไปมองพร้อมกัน ไฟในห้องดับอีกครั้งเหลือเพียงแสงสีแดงกระพริบ เสียงฝีเท้าเร่งเข้ามาใกล้ วิทิตพูดเบาๆ ถ้าอยากรู้ความจริงต่อเธอต้องออกจากที่นี่ก่อน เขายื่นแฟ้มในมือให้อัญญา ในนี้คือทุกอย่างที่พวกเขาไม่อยากให้ใครรู้ อัญญารับแฟ้มไว้แน่นใบหน้าสั่นระริกด้วยทั้งความกลัวและความมุ่งมั่น แล้วคุณล่ะ วิทิตยิ้ม ฉันอยู่ต่อได้ไม่นานแต่เธอยังมีโอกาส เสียงประตูถูกเตะเปิดออก ชายในชุดดำจำนวนมากบุกเข้ามา คีรีคว้าแขนอัญญา ดึงเธอหลบหลังตู้เหล็ก เสียงปืนดังต่อเนื่อง วิทิตล้มลงกับพื้นเลือดไหลจากบ่า เขาตะโกนไป อัญญามองย้อนกลับครั้งสุดท้ายก่อนวิ่งตามคีรีออกไปทางประตูหลัง เสียงปืนยังดังอยู่ข้างหลัง เมื่อทั้งคู่วิ่งออกสู่ลานจอดรถใต้ดินอัญญากอดแฟ้มไว้แน่น คีรีเปิดประตูรถพาเธอขึ้นไปนั่ง เสียงเครื่องยนต์คำราม พวกเขาแล่นออกจากอาคารในขณะที่เสียงไซเรนเริ่มดังขึ้นทั่วเมือง อัญญามองกระจกหลังเห็นควันพวยพุ่งจากตึก ยู เอ็น น้ำตาเธอไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว เป็นเพราะเธอรู้แล้วว่าโลกนี้ไม่มีคำว่าความจริงง่ายๆ มีเพียงการเลือกว่าจะยืนอยู่ข้างใด คีรีหันมามอง เราจะไปไหนต่อ อัญญามองแฟ้มในมือไปที่ที่พวกเขาไม่สามารถปิดปากเราได้ ที่ไหน เธอตอบช้าๆ กรุงเทพ รถแล่นหายไปในความมืดของค่ำคืน แต่แสงเล็กๆในใจของเธอเริ่มสว่างขึ้นอีกครั้ง เพราะเธอรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ และโลกกำลังจะได้ยินความจริงที่แท้จริงในไม่ช้า เสียงเครื่องยนต์ยังดังต่อเนื่องในความมืด ไฟถนนส่องวาบเข้าหน้าอัญญาเป็นระยะ เธอเปิดแฟ้มในมือข้างในเต็มไปด้วยเอกสารที่ถูกเข้ารหัส ตัวอักษรแปลกๆ เหมือนรหัสสลับที่ไม่มีใครเข้าใจ คีรีเหลือบตามอง ดูไม่เหมือนเอกสารราชการทั่วไป อัญญาพยักหน้ามันเหมือนรายงานลับระดับสูง เธอเปิดหน้าแรกเห็นตราประทับขององค์กรที่ไม่คุ้นตา วงกลมสีน้ำเงินมีอักษรย่อ ดับเบิลยู เอ็น เอ องค์กรอะไรนี่เธอพึมพำ คีรีขมวดคิ้ว ฉันเคยได้ยินชื่อมันไม่ใช่องค์กรของรัฐบาล แต่มีอิทธิพลเหนือหลายประเทศ อัญญาหยุดอ่านเธอเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลก พวกเขาเกี่ยวข้องกับ ยู เอ็น หรือเปล่า อาจจะมากกว่าที่เราคิด คีรีตอบ เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นทันที หน้าจอแสดงเบอร์ที่ไม่มีรหัสประเทศ เขารับสาย ฮัลโหลใครพูด เสียงชายแปลกดังออกมา พวกคุณมีของที่ไม่ควรมีคืนมันซะ คีรีชะงัก คุณเป็นใคร คนที่เธอไม่อยากเจออีก สัญญาณถูกตัดขาด อัญญาหันมามอง พวกเขารู้ว่าเรายังมีแฟ้มนี้ คีรีเหยียบคันเร่งแรงขึ้น เราต้องหาที่ปลอดภัยก่อน ถนนมืดเงียบมีเพียงเสียงลมพัดผ่านกระจก อัญญายังเปิดดูเอกสารต่อ เธอพบรูปถ่ายหลายใบภาพชายหญิงในชุดสูทประชุมกันในห้องลับ บางภาพมีใบหน้าของนักการเมืองระดับโลก และหนึ่งในนั้นคือรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเอง หัวใจของเธอเต้นแรงนี่มัน คีรีถามอะไร เธอชูภาพให้ดูคนของเราอยู่ในนี้ด้วย เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดช้าๆ แสดงว่าเรื่องนี้ใหญ่กว่าที่เราคิด รถเคลื่อนเข้าเขตนอกเมือง แสงไฟจากกรุงเทพเริ่มส่องอยู่ไกลๆ เราจะไปไหนในกรุงเทพ คีรีถาม ฉันรู้จักนักข่าวคนหนึ่งเขาชื่อการเขาเคยเปิดโปงคดีใหญ่เกี่ยวกับข้อมูลลับของต่างชาติ เขาไว้ใจได้ไหม เท่าที่รู้เขาไม่กลัวใคร คีรีพยักหน้า งั้นไปหาเขา ขณะรถวิ่งผ่านทางด่วนเสียงมอเตอร์ไซค์ดังขึ้นจากด้านหลัง อัญญาหันไปมองเห็นเงาดำสองคันตามมาอย่างรวดเร็ว คีรีพวกมันมาแล้ว เขาเหยียบคันเร่งสุดแรง แต่เสียงปืนดังขึ้นจากด้านหลัง กระจกหลังแตกกระจาย อัญญาก้มลงหลบ พวกมันยิงใส่เรา คีรีหักพวงมาลัยหลบกระสุนรถส่ายไปมา เสียงล้อเสียดถนนดังสนั่น เขาหยิบปืนจากเบาะข้างแล้วยิงสวนออกไปหนึ่งนัด มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเสียหลักล้มกระแทกขอบทาง แต่คันที่สองยังตามมาติดๆ อัญญาเปิดหน้าต่างเล็กน้อย ขว้างแฟ้มหลอกออกไปทางหน้าต่างอีกด้าน นั่นอะไร คีรีถาม แฟ้มปลอม มอเตอร์ไซค์คันนั้นหันไปตามแฟ้มหลอกก่อนหายไปในความมืด ดีมาก เขากล่าว แต่เราต้องรีบเปลี่ยนรถ พวกเขาขับเข้าไปในตรอกแคบในย่านบางนา คีรีหยุดรถหลังโกดังเก่า ทั้งคู่ลงจากรถเสียงเครื่องดับลงพร้อมกับความเงียบ อัญญาหอบหายใจ เรารอดไหม ยังไม่แน่ เขาเดินไปเปิดประตูเหล็กโกดัง ข้างในมีรถเก่าอีกคันหนึ่งซ่อนอยู่ ฉันเคยใช้ที่นี่ตอนทำงานลับ อัญญาพยักหน้า ขึ้นรถเลยเราต้องถึงตัวการก่อนรุ่งเช้า ระหว่างทางเธอเริ่มโทรหาเขาแต่ไม่มีสัญญาณ มันถูกตัด เธอกล่าวเสียงเบา คีรีกัดฟัน พวกนั้นเริ่มควบคุมเครือข่ายแล้ว เมื่อขับถึงใจกลางกรุงเทพ ถนนเต็มไปด้วยหมอกและแสงไฟนีออน พวกเขาหยุดที่คาเฟ่เล็กๆซ่อนตัวในซอย การนั่งรออยู่ในมุมมืดเขาเงยหน้ามองทันที เมื่อเห็นอัญญา ฉันรู้ว่าจะมีวันที่เธอโผล่มาแบบนี้ อัญญานั่งลง ฉันมีเรื่องใหญ่กว่าที่คิด การเปิดโน้ตบุ๊กว่ามา เธอยื่นแฟ้มให้ เขาเปิดดูช้าๆดวงตาเริ่มนิ่ง เธอรู้ไหมนี่คืออะไร ไม่ทั้งหมด มันคือโครงการลับที่ชื่อว่า World Nexus Alliance กลุ่มที่ควบคุมการตัดสินใจระดับโลกทั้งเศรษฐกิจการเมืองและสื่อ คีรีถามแล้วทำไมต้องเล่นงานไทย การมองหน้าเขา เพราะไทยคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญในเอเชีย ถ้าไทยขยับผิดเพียงก้าวเดียวสมดุลของภูมิภาคจะเปลี่ยน อัญญากลืนน้ำลาย หมายความว่าพวกเขาต้องการใช้ไทยเป็นหมาก ใช่การตอบ และตอนนี้เธอคือคนเดียวที่มีหลักฐานทั้งหมด เสียงประตูคาเฟ่เปิดออก ชายในชุดสูทสามคนเดินเข้ามา การกระซิบอย่าหันไปมอง หนึ่งในชายคนนั้นเดินตรงมาหาโต๊ะของพวกเขา คุณอัญญาใช่ไหม เธอนิ่ง ใช่มีอะไรหรือ เรามาจากสถานทูตต้องขอเชิญคุณไปพบเจ้าหน้าที่ระดับสูง คีรีลุกขึ้น ถ้าอยากคุยต้องมีเอกสารคำสั่ง ชายคนนั้นยิ้มบาง ไม่จำเป็นเอกสารอยู่กับเจ้านายคุณแล้ว ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของอัญญาก็ดังขึ้นอีกครั้ง เบอร์ที่ขึ้นคือของรัฐมนตรีต่างประเทศ เธอกดรับท่านค่ะ เสียงเย็นชาดังออกมา อย่าทำให้เรื่องนี้ลุกลามไปมากกว่านี้ อัญญาชะงักท่านรู้เรื่องนี้ด้วยหรือ มากกว่าที่คุณคิด สายถูกตัดอีกครั้ง คีรีพูดเสียงแข็ง เราออกไปตอนนี้เลย ทั้งสามรีบออกทางหลังคาเฟ่ เสียงฝีเท้าคนติดตามดังตามหลัง พวกเขาวิ่งข้ามตรอกเล็กๆ และกระโดดลงหลังคารถ เสียงปืนดังอีกครั้ง การล้มลงกับพื้นมือกุมขา อัญญาหันกลับการ ไปเถอะ เขาตะโกน อย่าให้ข้อมูลนี้ตกอยู่ในมือพวกมัน คีรีดึงเธอไป เราต้องไปต่อ ทั้งคู่ขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ใกล้ๆแล้วขับออกไปกลางคืน ลมพัดแรงกลิ่นน้ำมันและฝุ่นควันเข้าจมูก อัญญากอดแฟ้มแน่นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ฉันจะไม่ให้ใครต้องตายฟรี คีรีมองถนนข้างหน้า เราจะเผยแพร่ข้อมูลนี้ให้ทั่วโลกเห็น เราจะทำได้ยังไงพวกเขาควบคุมทุกสื่อ ยังมีที่หนึ่งที่พวกเขาควบคุมไม่ได้ ที่ไหน เครือข่ายสื่ออิสระใต้ดินในเชียงใหม่ ฉันมีเพื่อนอยู่ที่นั่น เราต้องไปให้ถึง รถพุ่งเข้าสู่ถนนสายเหนือ แสงไฟจากกรุงเทพค่อยๆเลือนหาย อัญญาหลับตาสูดลมหายใจลึกเธอรู้ว่านี่อาจเป็นภารกิจสุดท้ายในชีวิต แต่เสียงในใจเธอยังดังชัด ความจริงต้องถูกเปิดเผยไม่ว่าใครจะพยายามปิดมันไว้ คีรีเร่งเครื่องเสียงลมกลบทุกเสียงรอบข้าง บนท้องฟ้ามีแสงแปลกๆวาบขึ้นเหมือนสัญญาณบางอย่าง เธอหันไปมองคีรีนั่นอะไร เขามองขึ้นไม่ใช่ดาว จู่ๆสัญญาณวิทยุในรถเริ่มดังเอง เสียงผู้ชายที่ไม่รู้จักพูดขึ้น พวกคุณมาช้าไปก้าวหนึ่งข้อมูลนั้นมีสำเนาอีกชุด และมันกำลังถูกส่งไปที่สำนักงานใหญ่ของเราแล้ว อัญญาหน้าซีดใครพูด เสียงหัวเราะเบาๆดังกลับมา คนที่อยู่ข้างเดียวกับความจริง หรือบางทีอาจไม่ใช่ สัญญาณดับอีกครั้ง คีรีชะลอรถ ดูเหมือนเรามีผู้เล่นคนใหม่ในเกมนี้ อัญญามองถนนข้างหน้า และฉันจะไม่หยุดจนกว่าจะรู้ว่าเขาคือใคร แสงไฟจากฟ้าผ่ากระทันหันส่องสว่างทั่วถนน ในวินาทีนั้นเธอเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางทาง เขาสวมเสื้อคลุมยาวมือถือกระเป๋าเอกสารเหมือนของเธอ สายตาเยือกเย็นและนิ่ง คีรีเหยียบเบรก รถหยุดกระทันหันเสียงยางเสียดถนนดังลั่น อัญญาเบิกตากว้าง ชายคนนั้นเดินเข้ามาช้าๆ คุณมาช้าไป เขาพูดเสียงเรียบ โลกนี้กำลังจะได้ยินความจริง แต่ไม่ใช่จากคุณ เสียงลมหายใจของอัญญาแผ่วเบาในความเงียบ เธอมองชายตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา แสงไฟจากฟ้าผ่ากระพริบอีกครั้งเผยให้เห็นใบหน้าเขาอย่างชัดเจน วิทิต เธอพึมพำเบาๆ คุณยังไม่ตาย ชายคนนั้นยิ้มบาง ความตายเป็นเพียงกลยุทธ์หนึ่งในเกมนี้ คีรีขยับตัวมือจับปืนแน่น คุณอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ วิทิตไม่ตอบเขาเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นถนนดังสะท้อนในอากาศที่ชื้นด้วยฝน เขาหยุดตรงหน้าอัญญาสายตาจับจ้องไปที่แฟ้มในมือเธอ เธอถือสิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุด เขากล่าวเสียงเรียบ แต่เธอไม่รู้เลยว่าข้างในนั้นคืออะไรจริงๆ อัญญาขมวดคิ้ว มันคือหลักฐานของความจริงไม่ใช่หรือ วิทิตหัวเราะเบา ความจริงมีหลายชั้นเหมือนกระจกที่สะท้อนกันไม่รู้จบ สิ่งที่เธอถืออยู่นั้นไม่ใช่หลักฐานเปิดโปง แต่เป็นกุญแจที่จะเริ่มต้นระบบใหม่ของพวกเขา คีรีชะงักระบบใหม่ ใช่วิทิตพูดโครงการ World Nexus Alliance ไม่ใช่เพียงกลุ่มอำนาจมันคือโครงการสร้างระเบียบโลกใหม่ และแฟ้มที่เธอถือคือรหัสปลดล็อกระบบข้อมูลระดับโลกของพวกเขา อัญญาหัวใจเต้นแรง คุณกำลังจะบอกว่า ฉันกำลังช่วยพวกเขา เธอไม่ได้แค่ช่วย เธอคือจุดเริ่มต้นของมัน เสียงฝนเริ่มโปรยลงมาช้าๆ หยดน้ำเย็นกระทบใบหน้าอัญญา แต่ความเย็นในใจกลับมากกว่า คีรียกปืนขึ้นหยุดโกหก วิทิตยกมือขึ้นช้าๆ ฉันไม่ได้โกหกเธอลองเปิดแฟ้มหน้าสุดท้ายดูสิ อัญญามือสั่นเธอเปิดแฟ้มอีกครั้ง หน้าสุดท้ายไม่ใช่เอกสาร มันคือกระดาษแผ่นหนึ่งมีตราประทับรูปสัญลักษณ์เหมือนดวงตา ใต้สัญลักษณ์นั้นมีลายเซ็น Anya Kroensup Authorized Initiator เธออ่านชื่อของตัวเองอย่างไม่เชื่อ นี่มันหมายความว่ายังไง เธอกระซิบ วิทิตตอบมันหมายความว่าเธอถูกเลือกตั้งแต่ต้นแล้ว ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเธอไม่ได้ถูกใช้ เธอคือผู้ถูกแต่งตั้งให้เริ่มต้นระเบียบใหม่นั้น คีรีตะโกนพอที เธอไม่ได้เป็นเครื่องมือของใครเธอคือคนของชาติ วิทิตมองเขานิ่ง ชาติคือคำที่สวยงาม แต่โลกไม่สนใจคำว่าสวย อัญญายืนเงียบดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน เธอพยายามหายใจ แต่รู้สึกเหมือนอากาศในอกหายไป ทำไมต้องเป็นฉัน วิทิตเดินเข้าใกล้อีกก้าว เพราะเธอเชื่อในความจริง และพวกเขารู้ว่าคนที่เชื่อในความจริงจะยอมทำทุกอย่างเพื่อเปิดเผยมัน เธอส่ายหน้า ไม่ฉันจะไม่ให้พวกเขาควบคุมฉันได้อีก วิทิตมองเธออย่างเศร้า บางทีเธออาจไม่เข้าใจ ระบบเริ่มทำงานแล้ว ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของอัญญาดังขึ้น หน้าจอส่องแสงสีฟ้าแปลกตา พร้อมข้อความภาษาอังกฤษ Access Granted World Nexus Protocol Activated แสงจากโทรศัพท์ส่องเข้าตาเธอรหัสข้อมูลหลายพันบรรทัดเริ่มเลื่อนขึ้นอย่างรวดเร็ว คีรีพยายามดึงโทรศัพท์จากมือเธอแต่ไม่ทัน แสงสีฟ้าพุ่งออกจากหน้าจอเป็นวงกว้าง คลื่นข้อมูลกระจายออกไปทั่วอากาศ เสียงเครื่องยนต์จากระยะไกลเริ่มดับลง ไฟบนตึกสูงในเมืองกรุงเทพกระพริบก่อนดับวูบทั้งเมือง ทั้งสามคนยืนนิ่งท่ามกลางความมืด เสียงของวิทิตดังขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้โลกกำลังรีบูต คีรีหันมามองอัญญา เธอทำอะไรลงไป อัญญายืนนิ่งน้ำตาไหล ฉันไม่รู้ฉันแค่พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้อง วิทิตยิ้มเศร้า บางครั้งสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคนหนึ่ง คือหายนะของอีกคนหนึ่ง เสียงหวูดไซเรนเริ่มดังขึ้นจากไกลๆ แสงไฟฉายส่องมาจากเฮลิคอปเตอร์เหนือหัว พวกเขามาแล้ว คีรีพูดเราต้องหนี แต่วิทิตยกมือขึ้น ไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว เขากดรีโมทเล็กๆในมือ เสียงระเบิดเบาๆดังขึ้นจากระยะไกล ไฟบนท้องฟ้ากลับมาดว่างอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นสีส้มแดง ภาพดาวเทียมหลายดวงบนท้องฟ้าเริ่มระเบิดเป็นสายแสง คีรีตะโกน คุณทำอะไร วิทิตมองขึ้น ลบทุกอย่าง รวมถึงระบบที่ควบคุมเรา อัญญามองเขาน้ำตาไหล คุณทำลายมัน ใช่เขาตอบ และตอนนี้โลกต้องเริ่มต้นใหม่ โดยไม่มีผู้ควบคุม เสียงระเบิดตามมาอีกชุดหนึ่งจนพื้นสั่นสะเทือน คีรีคว้าแขนอัญญา เราต้องไปเดี๋ยวตึกจะถล่ม ทั้งคู่รีบวิ่งเข้าไปในอาคารร้างใกล้ๆ เสียงฝนยังตกหนักขึ้นเรื่อยๆ อัญญาหันมามองกลับไปวิทิตยังยืนนิ่งท่ามกลางแสงระเบิด ใบหน้าเขายิ้มอย่างสงบก่อนทุกอย่างถูกกลืนหายไปในแสงสว่าง เมื่อเสียงสงบลงเหลือเพียงเท่าควันลอยฟุ้ง อัญญากับคีรีนั่งหอบอยู่หลังซากตึก เสียงเครื่องบินรบผ่านหัว ทุกอย่างพังหมดแล้ว คีรีพูดเบาๆ อัญญามองโทรศัพท์ในมือหน้าจอยังสว่างอยู่ แต่ข้อความใหม่ปรากฏขึ้นแทนที่ของเดิม ระบบถูกรีเซ็ต ผู้ริเริ่มใหม่ได้รับสิทธิ์ควบคุม ชื่อของเธอยังอยู่บรรทัดล่างสุด ใน Accordance to Primary Control เธอเบิกตากว้าง มันยังไม่จบ คีรีถามหมายความว่าอะไร เธอหันมามองเขา เขาทำลายระบบเดิม แต่โอนอำนาจมาให้ฉัน อะไรนะ ตอนนี้ฉันคือคนเดียวที่ควบคุมเครือข่ายทั่วโลกได้ คีรีถอยหลังเล็กน้อย เธอจะทำยังไงต่อ อัญญามองฟ้าสีเทาเหนือหัว สายฝนตกกระทบผมเธอแต่เธอไม่รู้สึกเย็นอีกต่อไป บางทีนี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของมนุษย์ คีรีนิ่ง เธอจะไม่ใช้มันทำลายทุกอย่างใช่ไหม อัญญามองโทรศัพท์ในมืออีกครั้งรหัสยังคงเลื่อนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เธอพูดเสียงเรียบ ฉันจะคืนมันให้โลก แต่ในแบบที่ต่างออกไป คีรีสบตาเธอต่างยังไง เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มมีแสงอาทิตย์ลอดผ่านเมฆ ฉันจะเปิดทุกความจริงไม่ว่ามันจะเจ็บแค่ไหน เงียบงันไปครู่หนึ่ง คีรีพูดเบา แล้วถ้าความจริงนั้นทำลายโลกทั้งใบ อัญญายิ้มจางอย่างน้อยโลกจะรู้ว่าเคยถูกหลอกด้วยอะไร เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้ง เธอแตะหน้าจอโทรศัพท์ปุ่มสีแดงปรากฏขึ้น เผยแพร่ข้อมูลทั้งหมด เธอมองคีรีพร้อมหรือยัง เขาพยักหน้าไปให้สุด เธอกดปุ่มนั้น แสงสีทองพุ่งขึ้นจากหน้าจอสะท้อนสู่ท้องฟ้า รหัสข้อมูลกระจายออกไปทั่วโลกผ่านเครือข่ายทุกระบบ ในไม่กี่วินาที โทรศัพท์คอมพิวเตอร์ทีวีทุกเครื่องบนโลกเริ่มแสดงข้อมูลเดียวกัน เอกสารลับรูปภาพสนธิสัญญาความจริงที่ถูกปิดบังนับร้อยปีถูกเปิดเผยทั้งหมด เสียงผู้คนทั่วโลกเริ่มดังขึ้น บางคนร้องไห้บางคนหัวเราะบางคนโกรธ อัญญาหลับตารู้ว่าทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง หน้าจอโทรศัพท์แสดงข้อความสุดท้าย การถ่ายทอดเสร็จสมบูรณ์ ระบบจะปิดตัวภายใน หกสิบ วินาที คีรีถาม แล้วเราจะเป็นยังไงต่อ เธอมองเขายิ้มบาง เราไม่ใช่ผู้ลี้ภัยอีกต่อไป เราคือคนที่ปลดล็อกโลกใบนี้ เสียงเครื่องบินเหนือหัวค่อยๆหายไป ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้น อัญญาวางโทรศัพท์ลงกับพื้นมองแสงอาทิตย์แรกของวันใหม่ เธอพูดเสียงเบา ในที่สุด ศักดิ์ศรีของมนุษย์ก็กลับมา คีรียิ้มเหนื่อย แต่โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอพยักหน้าบางที นั่นแหละคือสิ่งที่โลกต้องการ ลมเช้าพัดผ่านซากตึกข้างหลังสั่นเบา เธอก้าวออกไปบนถนนที่เปียกฝน ผู้คนเริ่มออกจากบ้านมองท้องฟ้าที่เปลี่ยนสี ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป อัญญามองแสงสว่างบนฟ้าอีกครั้ง ในแสงนั้นเหมือนเธอเห็นเงาของวิทิตยืนยิ้มอยู่ เธอกระซิบเบาขอบคุณที่เชื่อในความจริง แล้วเธอก็ก้าวเดินต่อไป ท่ามกลางโลกใหม่ที่เพิ่งถือกำเนิดจากมือของเธอเอง